หลักการเจริญสติปัฏฐานสี่ภาคปฏิบัติ หนึ่ง การฝึกสติปัฏฐานสี่ต้องประกอบด้วยสัมปชัญญะสี่ หนึ่งจุดหนึ่ง สาตถกะสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เราต้องรู้ การที่เรานั่งยกมือ เดินจงกรม เป้าหมายต้องการให้รู้เนื้อรู้ตัวเท่านั้น จิตสงบไม่สงบก็ไม่ต้องการ การรู้เนื้อรู้ตัว ใจกับกายจะอยู่ด้วยกันได้สนิท แต่ส่วนใหญ่จะไม่รู้เนื้อรู้ตัว ถ้าไปอยู่ที่ความคิดหมด หนึ่งจุดสอง สัปปายะสัมปชัญญะ คือ ฝึกปฏิบัติด้วยการไม่บีบ ไม่ไปกด ไม่เกร็ง ไม่เพ่ง ไม่จ้อง ไม่บีบรัด คำว่าสัปปายะ คือสบายสบาย ทำให้โล่ง โปร่ง สบาย อย่าไปมองจุดใดจุดหนึ่ง ทำให้สบาย หายใจลึกๆ ผ่อนคลายร่างกาย เมื่อทุกขเวทนาคือร่างกายไม่สบาย จิตจะถูกกับดัก ถูกสมาธิทับ เมื่อรู้สึกไม่สบาย เราก็ปรับเปลี่ยนให้สบาย แต่ถ้าไม่สบาย แต่เราไม่รู้สึก แสดงว่าสติเราไม่เข้มแข็ง เราต้องฝึกทำบ่อยๆ หรือปรับแก้ไขอยู่เสมอๆ หนึ่งจุดสาม โคจรสัมปชัญญะ คือกายกับใจโคจรมาด้วยกัน ส่วนใหญ่จะโคจรไปคนละทาง กายอยู่ตรงนี้ จิตกลับคิดไปทางอื่น เรียกว่าไม่มีโคจรสัมปชัญญะ บางทีนั่งอยู่ที่นี่นะ แต่ใจส่วนหนึ่งคิดไปอยู่ที่บ้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใจอยู่ที่นี่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คำว่าโคจรสัมปชัญญะ กายกับใจต้องอยู่ด้วยกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม หนึ่งจุดสี่ อสัมโมหะสัมปชัญญะ คือไม่หลงลืมสัมปชัญญะทั้งสามข้อ ถ้าหลงลืมข้อ ไม่รู้เป้าหมายชัดเจน ปฏิบัติแล้วไม่สบาย หรือกายกับใจไม่ได้ไปด้วยกัน แสดงว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะของเราไม่สมบูรณ์ ตัวรู้ตัวทั่วพร้อมของเราก็จะไม่ถูกต้อง ก็จะเป็นมิจฉาสติ ไม่ใช่สัมมาสติ สอง การฝึกเจริญสติปัฏฐานสี่ต้องประกอบด้วย สัมปชัญญะสี่ กำกับด้วย สัมมัปปธานสี่ สัมมัปปธานสี่คือ ความเพียรสี่ประการได้แก่ สองจุดหนึ่ง สังวรปธาน คือเพียรระวังบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น คือเพียรระวังอาการที่ไม่พึงปรารถนา อย่าให้มันเข้ม เช่น นั่งไป อย่าให้มันง่วง อย่าให้มันเหงา อย่าให้มันเพลิน อย่าให้มันเบลอ หรืออย่าให้มันคิดฟุ้งซ่าน เพียรระวังสิ่งเหล่านี้ สองจุดสอง ปหานปธาน คือเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว เช่น กำลังปวด กำลังเมื่อย กำลังง่วง กำลังเหงา กำลังเพลิน กำลังเบลอ กำลังฟุ้งซ่าน สามารถเข้าไปจัดการได้ไหม เมื่อจัดการสำเร็จแสดงว่า ปหานปธานทำหน้าที่สำเร็จ สองจุดสาม ภาวนาปธาน คือเพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เช่น การที่เราคอยระลึกอยู่ตั้งแต่หัวจรดเท้า รู้สึกชัดไหม มือที่ยกขึ้นลง รู้สึกชัดไหม อาการที่เรานั่งอยู่เป็นอย่างไร สบายหรือไม่สบาย ง่วงไหม เพลินไหม เข้าไปสำรวจตรวจสอบ จิตขณะเข้าไปสำรวจตรวจสอบตรงนี้เรียกว่าการภาวนาเป็นภาวนาปธาน สองจุดสี่ อนุรักขณาปธาน คือเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไว้ แล้วเพิ่มเติมให้มากขึ้น เช่น ขณะนี้เราไม่ง่วง ไม่เหงา ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เพลิน ไม่ปวด ไม่เมื่อย หรือมีเพียงเล็กน้อย พอทนได้ คอยประคับประคองสังเกตต่อไปเรื่อยๆ เรียกว่า ดำรงสติสัมปชัญญะให้ชัดเจน ในกาย ในใจเสมอ เรียกว่า อนุรักขณาปธาน ตามรักษา แต่ว่าในฝ่ายรูปนั้น มันจะต้องทำหน้าที่ของมัน หน้าที่ของรูปคือ จะต้องหมุนไปตามกฎของไตรลักษณ์ คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา สาม การฝึกสติปัฏฐานสี่ต้องประกอบด้วย สัมปชัญญะสี่ กำกับด้วย สัมมัปปธานสี่ แล้วหนุนด้วย อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ในแง่ของการภาวนาได้แก่ สามจุดหนึ่ง ฉันทะ มีความพอใจและมีความรักในการทำความรู้สึกตัว สามจุดสอง วิริยะ มีความขยันอดทนในการสร้างความรู้สึกตัว สามจุดสาม จิตตะ มีความตั้งใจในการสร้างความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่อง สามจุดสี่ วิมังสา มันสำรวจตรวจสอบความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่า มีความต่อเนื่องกี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละวัน แต่ละชั่วโมง แต่ละครึ่งชั่วโมง แต่ละนาที มีความรู้สึกตัวต่อเนื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทำการปรับเปลี่ยนแก้ไขข้อบกพร่อง ข้อผิดพลาดของตนเองอยู่เสมอๆ อย่างน้อยควรให้ต่อเนื่อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยต้องให้รู้สึกตัวต่อเนื่อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จึงจะปลอดภัยจากกิเลส ตัณหา อุปทาน และกรรม ดังนั้น ผู้ปฏิบัติที่ฝึกเจริญสติปัฏฐานสี่ ที่ประกอบด้วย สัมปชัญญะสี่ กำกับด้วย สัมมัปปธานสี่ หนุนด้วย อิทธิบาทสี่ อย่างต่อเนื่อง ก็จะเกิดองค์ธรรม อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด ตามมาครบ สามสิบเจ็ด องค์ธรรม เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด จิตจะตื่นรู้เบิกบาน มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม สติแคล้วคล่องว่องไว รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ปรุงแต่ง ไม่เผลอจิตเข้าไปร่วมคิดปรุงแต่ง ในที่สุด จิตก็จะอยู่เหนือความคิดและอารมณ์ปรุงแต่ง เห็นความคิดและอารมณ์ปรุงแต่ง เป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วดับไปเท่านั้นเอง